ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว <laughs> นี่อุ้ยมันมาแล้วหลบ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 เลยเฮ้ยหลบหลบหลบ <laughs> อันนี้คนเล่นเยอะ นี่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 โอ้ยมีตัวใหญ่ด้วยข้างบนน่ะ โอ้ยพอดีเลยเรามาพร้อมน้ำพุเลยอะเล่นว่าวกลางน้ำพุนะโอ้คนเต็มเลย ถอยมาดูน้ำเปียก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  <laughs> โอ้ยพยศโอ้ยหลบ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 โอ้ยหลบเร็วเบียร์หลบเบียร์หลบหลบ โอ้ยทับแล้วทับแล้วโอ้ย เบียร์ เราอยู่ที่ไหนอะ ไอคอนสยาม นี้ป๊าป๊าจะพาน้องเบียร์มาระบายสีว่าวนะ นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงที่เขาทำกิจกรรมนะมีเวิร์กช็อปให้ร่วมนะนำใบเสร็จมาแลกเราจะได้ว่าวสีขาวมา ทีนี้เราจะเอาสีมาระบายกันเบียร์ เอาสีอะไรคะ หยิบเลยค่ะสีม่วงเขาชอบสีม่วง ละเลงเลยจ้ะนี่น้องเบียร์จะวาดเป็นรูปอะไรเป็นหน้ายิ้ม ไม่ยิ้มแล้ว <laughs>
โอ้ยสีอะไรอ่ะ แม่ขอระบายได้คนได้ป่ะ
นี่หมามีวาดลูกตาของเบียร์สิ เบียร์ชอบสีม่วงนะเบียร์นี่จะระบายแบบทั้งแผ่นเลยเป็นสีม่วง <laughs> ไหนไหนดูของหมามีรูปเลย เป็นหน้าโดเรมอนหน้าแมว มีสีแดงด้วย
เปลี่ยนสีบ้าง เปลี่ยนสีบ้างเหรอเอาสีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน เฮ้สวยไหมของแม่แม่ขอยืมสีม่วงหน่อยได้ไหม แม่ใช้สีม่วงหมดเลยอ่ะ
<laughs> เบียร์ของเบียร์เละเทะแล้วอ่ะ
ระวังมันขาดนะลูก
ระวังมันชุ่มเกินนะ
จะขาดไหมอ่ะ เอาไปตากแดดก่อนไปมีแดดหรือเปล่า
เบียร์ป๊าป๊าเห็นขาคนอ่ะนู่นอ่ะ นู่นอ่ะ ทำไมขาคนอยู่ตรงนู้นน่ะ <laughs> ไหนเสร็จแล้วโชว์หน่อยเป็นยังไง มันคือตัวอะไร
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีชื่อ
ของเบียร์นี่ถ้าจะขึ้นไม่ได้แล้วชุ่ม รอแห้งก่อนนะต้องติดเชือกก่อนนะอันนี้เราได้ตัวอะไรมาเนี่ย เป็นหน้ายิ้มนะฝั่งนี้ นี่ตัวอะไร ปีศาจเหรอถือสองมือ <laughs> ทำไมจับอย่างนั้นน่ะ <laughs> กลัวเลอะกลัวเลอะครับ โอ้ยของมันมีเละเทะแล้วอ่ะ <laughs> เบียร์ป๊าป๊าเจอแมงกะพรุนนู่นข้างบนนู่น โอ้ย ตัวเบลอเลย นี่ เบียร์เห็นปลาวาฬไหมนั่นนะปลาวาฬไปดูใกล้กันเบียร์ทางนี้ ตอนนี้น้องเบียร์เจอปลาวาฬนะไปดูใกล้ เอออย่าพอแล้ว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 โอ้เบียร์เบียร์เบียร์บนหัวลูกบนหัวมันมาแล้วดู ลบเร็ว แค่ขี้มูกทำไปแล้วลูก นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ เท่ารถเมล์ได้อะ ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว เบียร์ไปช่วยเขาเลยลูก ไปจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมาเบียร์ ออกมาออกมาเดี๋ยวโดนกินเดี๋ยวโดนกิน นี่อุ้ยมันมาแล้วหลบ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 เลยเฮ้ยหลบหลบหลบ Oh no. อุ้ยตัวใหญ่มากเลย เบียร์ระวังนะ เดี๋ยวมันทับตายเลยนะเนี่ย ไปช่วยเขาไหมช่วยพี่เขาไหม เอ้ยไม่เอาเบียร์กลับมา ปลารอเล่นเดี๋ยวรอว่าวเราก่อนนะเดี๋ยวว่าวเรามาโอ้ยตอนนี้เขานอนตายแล้วน่าสงสารจังเลย โอ้แมงกะพรุนมาแล้ว โอ้ยตอนนี้ปลาวาฬพยศแล้วนะโอ้ยมันถอยมาแล้วหลบ ลมแรงเกิน โอ้โดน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 แล้วโดนหลบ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  ชนแล้วชนแล้วโอ้ ยน้องๆระวังนะเบียร์หลบเดี๋ยวโดนหางมาเร็ว เบียร์วิ่งมา นี่ตรงนี้เขาก็จะเป็นโซนแบบให้เด็กๆเล่นว่าวนะเต็มเลยอ่ะ นี่มีแมงกะพรุนตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมดเลยเอ๊ะเจ๊เอ๋นี่ของเบียร์ไงโอ้หมุนโชว์ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวล้ม ไหนมีอะไรเหรอ จ๊ะเอ๋อุ้ยมีของเล่นด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะปืนเอลซ่าเหรอ ได้มาจากลายทอยอาร์ตข้างบนใช่ไหม อุ้ย โอ้ยขึ้นแล้ว ลมแรงดีจังเลยอ่ะ ไปไหนแล้ว โอ้ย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  วันนี้คนเล่นเยอะนะ บิ๊กช่วยเอ้ย โอ้ยว่าวเราพยศอ่ะโอ้ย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 โดนหัวมันมี ดังปากเลยอ่ะ โอ้ย โดนแน่พี่โอ้ปลาวาฬขึ้นแล้วนะตอนนี้นี่โอ้ตัวเบลเลอร์เลยสวยมากเลยอ่ะ มุมไอคอนสยาม นี่เราอยู่ใต้ท้องปลาวาฬนะ โอ้ย เหมือนว่ายน้ำในทะเลเลย เบียร์เห็นปลาวาฬไหมเบียร์ไหนปลาวาฬเบียร์ นี่มันอยู่ข้างบน เนื่องจากตะกี้ว่าวที่เราระบายสีมันพยศนะมันทำร้ายหมามีกับน้องเบียร์ <laughs> เราเลยมาซื้อใหม่เลย <laughs> เบียร์มาเลือกค่ะมาเลือกเดี๋ยวเขามีอะไรบ้างเนี่ยมีนกอินทรีด้วยมีธงชาติอันนี้คลาสสิกมากเลยนะเป็นงูเห่า นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆมี US Army มีแบทแมนด้วย เบียร์อยากได้ไหนครับเบียร์นี่ตอนนี้ปลาวาฬยังพยศอยู่เลยนะข้างหลัง นี่สู้กับแมงกะพรุนอยู่ ไอ้ปลากระเบน เดี๋ยวเรามาดูว่าโซนนี้บ้างเขามีอะไรบ้างมีนกแล้วมีค้างคาวด้วย มีเครื่องบินเบียร์เอาตัวไหน เบียร์เอาไหนคะ นี่เราได้ไปแล้วนะเบียร์แบทแมน นี่
ไปเลย
ลากไปเลยลูกมาทางนี้มาทางนี้ ตอนนี้เบียร์ลากเป็นโอ้โหนอนตายเลย <laughs> เบียร์ได้แบทแมนมาลากแล้วนะอุ้ย เบียร์รอป๊าป๊าด้วย เราต้องไปเล่นตรงที่มันเป็นลมนะ ลมมันจะตีกลับมาอันนี้เราวิ่งย้อนอยู่ โอ้ตรงนี้เราอยู่ใต้ปลาวาฬเลยนะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ พร้อมยัง 1 2 3วิ่งเลย โอ้ยบิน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 โอ้ วิ่งไปสิลูกวิ่งเลยวิ่ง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 เลยวิ่งเลยเนี่ยเอ้ยวิ่งวิ่งระวังชนโทษครับโทษครับวิ่งไปวิ่งไป วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งโอ้ย โอ้ยเบียร์เขาบินตามเบียร์โอ้ยสวย ไปเร็ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 เร็วไม่ตกไม่ตกป้าดูอยู่วิ่งเลย นี่เรามาอยู่ตรงท่าเรือนะเด็กๆเล่นกันเต็มเลยเต็มท้องฟ้าเลย ขึ้นเลยขึ้นยังขึ้นยัง ขึ้นยังขึ้นยัง โอ้เขาบินได้แล้วอะ เดี๋ยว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 ให้มันไปสูงๆก่อนเอาเบียร์เบียร์เบียร์ขึ้นไปสูงแล้วเบียร์จับเบียร์จับ นี่เร็วจับเร็วเบียร์นี่จับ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  อ่ะจับเลยนู่นนู่นนู่นเอาไปนู่นแล้วโอ้ เบียร์ระวังลอยลมตามลมนะลูกมีเพื่อนด้วยนี่อันนี้มาดูตัวน้องเบียร์ใกล้ๆดีกว่า โอ้ เบียร์หาแม่แม่วิ่งหาแม่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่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 โอ้มีตัวใหญ่ด้วยข้างบนน่ะ เขาเรียกอะไรนะแมงกะพรุนปะ โอ้ยบินคู่กับตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้ยล่วงแล้ว Oh no! นี่ปลาวาฬนะปลาวาฬโอ้โหวิวสวยมาก ไอคอนสยามนะครับโอ้สวยสุดๆ
อันนี้ก็ของเราด้วย
อ่ะ อ๋อเบียร์เป็นว่าวเหรอ <laughs> เป็นนกเหรอนี่นี่นี่เฮ้ยเบียร์มันมาแล้วเบียร์เบียร์ลบเบียร์บนหัว <laughs> บนวายบนหัวแต่เบียร์สะดุ้งหน่อยเบียร์สะดุ้งสะดุ้งไงโอ้ นี่นะโอ้สวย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  ไหนดูของเราที่ของเราอยู่ไหน นี่ของเราอยู่นี่ โอ้ยโอ้ยไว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  โอ้ยล่วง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  โอ้ยโทษครับโทษครับ เรียบร้อยแล้วหัวทิ่มแล้วตอนนี้เราจะพยายามทำให้แบทแมนเนี่ยขึ้นไปแซงอยู่กับตัวบนเลยนะไปอยู่กับปลาวาฬเลย
ไหนของเราอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่สีชมพูเนี่ย ชมพูสีเลือดสีเลือด
แซงปลาวาฬเลยเหรอปลาวาฬอยู่ไหน
แซงปลาวาฬเลยซ้ายมืออ๋อนี่
ว้าวปลาวาฬ
เบียร์อยู่ไหน
ไหนเบียร์ทำอะไร เบียร์ทำอะไรอยู่
เบียร์ให้กำลังใจอยู่
ให้กำลังใจแบบป้าเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ของเราอยู่
โอ้ นี่นะอันนี้ของเบียร์อยู่สูงแล้วนะเบียร์ นี่นี่นี่เบียร์อยู่นู่นแล้วจะชนกับเขาแล้วน่ะนี่ของเบียร์อันขวานะโอ้ยชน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 โอ้ยล่วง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 ดึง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  ดึงเร็วดึงเร็ว เบียร์ไม่ช่วยแบบนี้เลย นี่ให้กำลังใจนะม้วนม้วนม้วน อุ้ยมีแมงมุมด้วยอะเบียร์ แมงมุมข้างล่างบนพื้นอ่ะเป็นวงล้อเลยน่ะ นี่ของเราอยู่นี่นะ นี่ป๊าป๊าดึงอยู่ว่านี่วิธีเล่นอย่างนี้นะต้องดึงดึงนะดึงให้มันโต้ลมตลอดโอ้เรือมาเบียร์ไปจับว่าวเราเร็วเราจะลงมาแล้ว เบียร์ไปจับเร็วโอ้ยมีน้ำพุมา โอ้ย โอ้ยพอดีเลยเรามาพร้อมน้ำพุเลยอะเล่นว่าวกลางน้ำพุนะอ่ะบิ๊กจับไว้ นี่ โอ้คนเต็มเลย ถอยมาดูน้ำเปียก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  <laughs> นี่นี่นี่ ปลาวาฬลงไปนอนแล้วนะ <laughs> นี่สวยมาก หมีแพนด้าหมีแพนด้าเบียร์ไหนหมีแพนด้า โอ้หมีแพนด้าโดนน้ำเปียกเลย โอ้ตัวฟีบเลยอ่ะ เขาไม่กินลมเลยนะเนี่ย โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะข้างบนนี่ตัวใหญ่เต็มเลย ไหนโจพุงทำไมไม่เอาคนเยอะนี่ตอนนี้ทุกคนก็ยังเล่นว่าวอยู่นะขณะที่น้ำพุขึ้น สวยมากเลยวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไปดูน้ำพุใกล้ๆกันไป เบียร์อย่าไปใกล้มากนะลูกระวังเปียกยืนดูได้ค่ะยืนดูได้ โอ้ย สูงมากเลย นี่เรามีบ้านน้ำด้วย เบียร์โดนน้ำไหมนี่ <laughs> มันเป็นเม็ดๆเลยเม็ดๆโอ้ยเบียร์แพนด้าตัวพองแล้วเบียร์ไง เห็นไหมนะ นี่แพนด้าตัวใหญ่แล้วเขากินลมเข้าไปแล้ว โอ้ย เบียร์หลบเบียร์หลบมาเนี่ยเปียกเปียก นี่น้องเบียร์ชอบเล่นน้ำนะโอ้ โอ้ยเปียกเปียกเบียร์ขามานี่แล้ว เปียกหมดแล้วเนี่ยดูหัวสิ แต่เอ๋โอ้ยแล้วมาตีปลาทำไมเรา วันนี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นม่านน้ำ ยาวมากเลยนะน้ำพุที่เนี่ย อุ้ยเบียร์มีของเล่นด้วยอะไรอ่ะกดค้างค่ะกดค้าง นี่ป๊าป๊าทำให้ดูนี่ทางนี้ อ๋อมันเป็นปันๆมันปล่อยไอ้นี่ออกมา bubble โอ้เบียร์มาเล่นเทคอนเลยเนี่ย โอ้ยจบแล้วเบียร์ เบียร์ขาเขาเล่นอย่างนี้ดูนะ โอ้ ก็เร็วๆก็เร็วๆอ่ะ ไหนลองยิงนะยิง มันก็จะยิงออกมา <laughs> ลมมันแรงนะมันตีกลับ <laughs> โอ้ยิงยิงอ่ะยิงยิงยิง โอ้แพนด้าตอนนี้เปียกน้ำนะโอ้โดนน้ำพุ แพนด้าอาบน้ำ แพนด้าตะลุย เปียกหมดแล้วดูตัวดูตัว ป้าซูมไปดู นี่โอ้ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ โอ้ชุ่มเลยแพนด้าเรา น่าสงสารจัง นี่ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้อยู่ยาว ว้าวดูปากดูปาก วันนี้เราอยู่ใต้ท้องปลาวาฬเลยนะนี่หางจุ่มน้ำแล้ว ตัวเบลอเลยอ่ะ เบียร์ไหนเบียร์เจออะไรนะ ว่าวตกน้ำตรงนั้นอุ้ยเป็นม้านี่โอ้ม้าน้อยตกน้ำอ่ะ ม้าโพนี่ โอ้มันผูกกับกางเกงอยู่นะ อ๋ออันนี้เขามีไฟด้วย นี่ สวยจังปลาวาฬยังพยศไม่เลิกเลยนะแวว แวว ลงลงลง อยู่ทางฝั่งแล้วอย่างเดียวเลย นี่เราเจอตัวใหม่ด้วยเป็นสีแดงมีไฟ นี่ แป๊บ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  ยังอยู่เต็มเลยนะดึกแล้วเนี่ย <laughs> ตัวนี้อยู่ยาวเลยแมงกะพรุนน่ะ โอ้โหตึกเขาสวยมากเลยอะ สูงสุดในไทยเลยนะตึกเนี้ยตึกแมกโนเลียเนี่ย แพนด้ายังอยู่นะแพนด้ายังไม่เหนื่อยอ๋อยังลอยอยู่อืดอืดอืด โอ้ยเบียร์หิวกินเดลิควีนแล้วเนี่ยงำดูป้าเลยไปซื้อให้ตะกี้เลยปลาวาฬก็ยังอยู่เป็นเพื่อนเบียร์นะดูสิอยู่ข้างหลังเบียร์อุ้ยตัวอะไรอะเบียร์ตัวอะไรนู่นนะเบียร์ โอ้ย <laughs> ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังพาย่ากับน้องเบียร์เดินไปหาปลาวาฬนะโอ้ตัวเบลอเลยนู่น แต่ก่อนย่าจับกินเป็นอาหารทุกเช้าเลยนะเนี่ย <laughs> เออ ไปเร็วโอ้ยเบียร์แพนด้ามาลงมาหาเราแล้วไปเล่นกับเขากัน ไปเล่นกับแพนด้ากันแพนด้าโดนรังแกโดนจิกหัว แพนด้าโดนจิกหัวโอ้ยล่วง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  โอ้ยโดนเกี่ยวโดนเกี่ยว หน้าโอ้ยตาถลนเลยดูดิ <laughs> ไปดูใกล้ อ๋อไปอีกแล้วอ่ะขึ้นไปอีกแล้ว มันขึ้นไปสูงยังเลยอ่ะอุตส่าห์มาหา เบียร์ระวังปลาวาฬเบียร์ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เออ <laughs> ระวังเขาเกี่ยวขึ้นฟ้านะลูกโอ้ยพยศโอ้ยหลบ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 โอ้ยหลบเร็วเบียร์หลบเบียร์ เฮ้ยหลบหลบ โอ้ยทับแล้วทับแล้วโอ้ย เอาย่าถอยมาสิย่า โอ้ยเกือบตายอะโอ้ยน่ากลัวมากเลยอะ เราเกือบโดนปลาวาฬกินนะเบียร์โอ้ ลงน้ำลงน้ำโอ้นี่นะกลางคืนเขายังเล่นกันอยู่เลยนะดูดิ วิกดูดิว่าวเต็มเลยอ่ะ10 กว่าตัวเลยนะมีแพนด้าด้วยคนเยอะเลย นี่ก็จะ3 ทุ่มแล้วนะคนยังอยู่กันเลยอ่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะเบียร์ ไอคอนสยาม รอป๊าป๊าพามามีกับน้องเบียร์มาเล่นว่าวนะ
มาทำอะไรนะเบียร์มาทำอะไรที่ไอคอนนะ
มาทำอะไรนะ โอ
ว้าว้
สนุกไหมคะ <laughs> สนุกไหม
สนุกไหมคะบอกป๊าป๊าดิ
เจอตัวอะไรบ้างเจอตัวอะไรบ้าง ปลาวาฬเหรอโอ้
เจอแพนด้าแม่เจออันนั้นด้วยอะไรนะม้าน้ำตกน้ำ
<laughs> มาตกน้ำ
อะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเบียร์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายกิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> เอ้